จี้จนบริจาคหน่อยค่ะ บริจาคยังไงอะ บริจาคยังไงให้พี่บริจาคยังไง ดูดูดูทำไมเหรอ วอสเบอร์ดูดูดูทำไมเหรอครับ ดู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  <laughs> นั่นมุกเหรอเป็นไงล่ะ พี่เทพไงเขาเลยยอมอย่าชมพี่เกินเนาะอันที่พี่แพ้ก็มีเยอะแยะไปอันที่โดนคนดูตบก็มีเยอะแยะไป เคที่อย่าปล่อยมุกไล่คนดู <laughs> พวกนี้ไม่เล่นด้วยกับฉันเลยเว้ย เวลเวลอะไรคือเวล วันนี้อยากฟังนิทานก่อนนอนไหม อยากฟังลุงอยากฟังใครก็ได้เล่านิทานก่อนนอนให้ลุงฟังหน่อย ลุงจะได้แบบสบาย ตืด คอมพี่ไวหรือเปล่าคิดให้ดีนะที่จะเล่น ROV เล่นในคอมทำไมครับเล่นในโทรศัพท์สิครับ เฟยอันเนี้ยเขาพูดมาตั้งแต่ ก่อนปี18อีกนะ2518อ่ะ ก่อนปีนั้นอีกนะ เก่ามากเลยอะเฟย เก่ามาก ตืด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  อ๋อคนเดิมใช่ไหมคนเนี้ย น้องคิวปิดคนเดิมเพิ่มเติมคือ ตานี้น้องอาจจะชนะเนาะ เป็นไปได้ ปืบ เดี๋ยวป้ายสีเขาก็ออกใช่ไหม ใช่ ปิ้วปุ๊บโอเค สู้ๆนะน้องคิวปิด ปึ๊บกันป้ายสี หนึ่งครั้งออก เหลืออีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เขาไม่เหลือกันป้ายสีแล้วนะ หวยออกเลข5ค่ะ หวยออก5คืออะไร เฟยแก่เฟยไหน อันนั้น documentary ไทยนั่นน่ะอันนั้นน่ะชื่อเฟย ทำความรู้จักกันไว้นะ ตืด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  แล้วก็7ว่าจะถอย7ซะหน่อย ปิ๊บ สวยละ จะตายเพราะโดนระเบิดไหมเนี่ย <laughs> ไม่เรียกแก่เขาเรียกวินเทจครับโอ้โห จ้า วินเทจก็วินเทจจ้า โอเค ขโมยมา วาร์ปด้วย วาร์ป เด้งไหม เด้งด้วย สู้ๆนะครับ ปิ้ว คูณ4ไหม คูณด้วย ขายเมืองไปดิ แต่เรา อาจจะ ตายเพราะว่าโดนวางระเบิดก็ได้เนาะ ใช่จริงๆด้วย อันยองนะทุกคน ลุงจะคิดถึงทุกคนนะครับ ลุงคงต้องลาก่อน เอ๊ะ สเต็ปมันคุ้นๆ ไอคนที่เราเล่นด้วยกันตอนแรกๆปะ สเต็ปคุ้นมาก คุ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เราต้องใช้ปาฏิหาริย์เนาะ ในการเบิ้ล ไม่ได้ ปาฏิหาริย์ไม่มีอยู่จริง กะจะเบิ้ล2ซะหน่อย ก็คือต้องตายใช่ไหมตอนเนี้ย ฮ่า ฮ่า หอย3ก็ได้ ยังไงก็ตายอยู่แล้วแหละ เอื้อ เอื้อ เฮ้อ บ้า แต่ถ้าเมื่อกี้เราทอย4อ่ะ เราจะไม่ตายเว้ย เฮ้ย ผิดคาด มาคิดได้ทำไมตอนนี้เนี่ย เศร้าจัง